สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่กคศ.เตรียมเปิดระบบย้ายสับเปลี่ยนข้าราชการครู จับคู่ครูคืนถิ่น Teacher Matching System หรือ TMS พร้อมใช้งานระบบได้ในวันที่ 16 มกราคม 2567 ค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานการประชุม ซึ่งที่ประชุมได้มีการพิจารณาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และมีมติเห็นชอบร่างแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการดำเนินการย้ายสับเปลี่ยนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครู สังกัดกระทรวงศึกษาธิการสืบเนื่องจากที่กคศ.มีมติเห็นชอบในหลักการและกรอบแนวคิดในการจัดทำร่างหลักเกณฑ์และวิธีการย้ายข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ โดยให้สำนักงานกคศ.เป็นผู้จัดทำระบบการย้ายทางอิเล็กทรอนิกส์นั้นในระยะเริ่มต้นสำนักงานกคศ.ได้ดำเนินการพัฒนาระบบให้รองรับเฉพาะการย้ายกรณีปกติก่อนโดยจัดทำระบบการย้ายสับเปลี่ยนที่เรียกว่าระบบจับคู่ครูคืนถิ่น Teacher Matching System หรือ TMS ขึ้นเพื่อเป็นเครื่องมือในการอำนวยความสะดวกในการดำเนินการย้ายให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาและเพื่อให้การใช้งานระบบดังกล่าวเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพจึงได้จัดทำแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการดำเนินการย้ายสับเปลี่ยนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูสังกัดกระทรวงศึกษาธิการเพื่อให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้รับทราบแนวทางและวิธีดำเนินการย้ายผ่านระบบดิจิทัลในรูปแบบใหม่ ซึ่งการย้ายสับเปลี่ยนผ่านระบบ TMS หมายถึงการย้ายสับเปลี่ยนกับตำแหน่งที่มีคนครองซึ่งเป็นการย้ายผู้ดำรงตำแหน่งครูด้วยกันที่ทำการสอนในสาขาวิชาหรือกลุ่มวิชาหลักตรงกันเพื่อไปดำรงตำแหน่งเดิมในต่างสถานศึกษาที่เป็นภูมิลำเนาของผู้ขอย้ายสับเปลี่ยนภูมิลำเนาของบิดาและหรือมารดาหรือภูมิลำเนาของคู่สมรส และเป็นการย้ายในส่วนราชการเดิมผ่านระบบ TMS โดยภูมิลำเนาของผู้ขอย้ายสับเปลี่ยนต้องเป็นที่อยู่ตามทะเบียนบ้านของผู้ขอย้ายสับเปลี่ยนรวมถึงที่อยู่ตามทะเบียนบ้านของบิดาและหรือมารดาของผู้ขอย้ายสับเปลี่ยนหรือที่อยู่ตามทะเบียนบ้านของคู่สมรสของผู้ขอย้ายสับเปลี่ยนเท่านั้น และสถานศึกษารับย้ายต้องมีอัตรากำลังสายงานการสอนในภาพรวมไม่เกินเกณฑ์ที่กคศ.กำหนด ทั้งนี้การจัดทำระบบย้ายสับเปลี่ยนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ถือเป็นการดำเนินการตามนโยบายของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องครูและบุคลากรทางการศึกษาคืนถิ่น ซึ่งต้องการให้ครูสามารถโยกย้ายกลับภูมิลำเนา ด้วยกระบวนการที่โปร่งใสเป็นธรรม ไม่มีการซื้อขายตำแหน่ง เพื่อให้ทุกโรงเรียนได้มีบุคลากรซึ่งเป็นคนในพื้นที่เข้ามาทำการสอน โรงเรียนได้ครูครบชั้น และครูมีความสุขกับการสอน โดยทางกระทรวงศึกษาธิการ เตรียมเปิดตัวระบบจับคู่ครูคืนถิ่น Teacher Matching System หรือ TMS มอบเป็นของขวัญวันครู ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และจะเปิดให้ใช้งานระบบได้ในวันที่ 16 มกราคม 2567 ที่จะถึงนี้